สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ดาบวัดอยู่ที่ตลาดนะครับผมถือว่าเป็นตลาดในมือแรกเนาะตลาดในมือแรกของบ้าน Kudwa พี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าในตลาดนี้นะครับผมสิมีหยังแน่นะครับผมหลักๆที่เฮาฮู้มากก็คือเรื่องราวของอาหารตามฤดูกาลผักหน้างางใบพี่น้องครับเข้าไปเบิ่งแล้วก็มีโอ้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับ นะครับ ไปเบิ่งกันพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ตลาด บ้าน Kudwa เขาเอิ้นตลาดหยังน้อยเนาะ ตลาดปะการัดเนาะโอ้เอาสิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งหลายอันหลายแนว โอ้ยมีผักมีหญ้าหลายอันหลายแนว ไอ้พาพี่พาน้องเอาไปเบิ่งหลายอันหลายแนวย่าง หมูนี่ต้องกินสุกเด้อพี่น้องเด้อหมูนี่ต้องกินสุกกินดิบบ่ได้ นี่ครับ นี่หมู จากสวน พื้นที่มองนี่มันก็สิอยู่ประมาณนะครับพื้นที่อยู่ที่ประมาณ ประมาณ 2 ไร่ ได้เนาะเอายางมันไปเลย บางอย่างบางสิ่งบางอย่างก็สิมี เป็นอาหารคล้ายๆว่าอาหารตามฤดูกาลนะพี่น้องเนาะอาหารตามฤดูกาลที่ ตามฤดูกาลบ้านเฮาที่มันมีนะครับไปเบิ่งกัน ผมแล้วเบิ่งพี่น้องเคยเห็นวันนี้อันนี้เขาเอิ้นผักหยัง
ผักขี้ขม
ผักยี่ขม เอามาซูมเข้ามาใกล้
บ้านค่อยบ้านผักขี้แซ่บ
เอาไว้ลวกกินบ่
จ้า
เอาลวกกิน
ใส่แก
ใส่แกง
งปลาแกงอะไรเนี่ย
โอ้แกงปลา อันผักขม
จ้า
ลวกกินกับแจ่วกินกับป่นเนาะโอ้ยแซ่บ
จ้า
นี่ครับผักพี่น้องครับ ข้าวข้าวอ่อน
ผักขมผักขม
นี่ผักอีตู
ข้าวใบกะเพรา
กะเพรา โอ้กะเพรากะเพราปลาเพราพันบาทธรรมดาเนี่ยโอ้หอมอยู่เนาะกะเพรา โอ้ยหอยอย่างนี้เขาเอิ้นหอยอย่างไงเนาะ
หอยเล่มมาจ้า
หอยเล็บมาเอาไปผัดจนมันหอยบ่ แค่จังได้กินแสบเอาบานเท่าเอา มันหวานจักน้อยเนาะ เติมเอาขายดี ตัวไล่เสือ ตัวไล่เสือพี่น้อง แม่ค้าฟังดูเขาจะสีน้อยใจเขาบ่ได้รีวิวเพิ่น
มาพี่นะเด้อ
เอาฟังนี่ซะก่อน มีแบบ อันนี้
โหลค่ะมาซื้อแน่
อันเดียวกันเนาะ โอ้ เอาฟังทั้งที่มีอย่างแนวมีไก่ตัวเดียวนี่ก็บ่กลับบ้านเนาะนี่เหลืออยู่ตัวเดียวก็ได้โอ้ยนี่ไก่มันพี่น้อง
มาฟักนะจ้ามาฟักหอมนะจ้า
นี่
ลูกละ20 บาทจ้า
พูดเห็นบ่นี่ แม่ค้าเพิ่นเว้าเป็นต้องแม่ค้าต้องอย่างนี้ต้องเว้าเก่งๆเนาะ
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
บ่แม่นเห็น
ลูกใหญ่ๆนี่20 บาทจ้า
บ่แม่นเห็นยูทูบเบอร์มาแล้วบ่เว้าจักคำเลยเพิ่นบ่เคยเห็น
นี่จีหอมคนละ10จ้า
โอ้ยหอมอีหลีพี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่หอมหอมพี่น้อง
จ้าหอมหอมน้อยจ้า
บ่แม่นฟักชีหอมแต่ซื่อเด้มันหอมอีหลีพี่น้อง
หอมอีหลี
พุ่นน่ะโอ้เบิ่งทรงเพิ่นสิปลูกเองไว้เนาะ
มาเด้อนะมาเจอ
พุ่นบักเขือเอาถุงเท่าใดบักเขือนั่น
มะเขือ10 บาทจ้า
มะเขือฟังครับพี่น้องอันนี้เป็นภาษาผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นภาษาผู้ไทยเอาขายเป็นภาษาผู้ไทยดูเอา
มะเขือแล้วจ้ามะเขือบานถุงละ10 บาทจ้า
มะเขือมะเขือนี่คือบักเขือพี่น้อง
มะเขือ
บักเขือบ้านเฮานี่แหละบ้านข่อยคนลาวอันนี้เพิ่นเป็นผู้ไทยเนาะถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็คือ มะเขือพี่น้อง
มะเขือจ้ามาเด้อจ้าบ้าน
เอา
จ้า
มาเรื่อยๆ เรื่อยๆยอดครับผมอยู่เนาะ โอ้ยยอดบักเต้าสิป้าดคุณแม่ว่ามัน โอ้มันบักอือบักน้ำเต้าสิแซ่บคือกันบ่ เห็นบ่ไม่จังได้กินลวกผัดแกงกินก็ได้ ป้าดโตเอามันหมาแม่ แม่เอาไก่มาอีกแล้วไก่อะไรคือตัวใหญ่อันนี้คือตัวน้อยบัดนี้
อันนี้มันโตพอดีกินกับ
โอ้ย โอ้มีใส่ใหญ่เนาะใส่ใหญ่ อันนี้มันสิ
ไก่กับบ่ทอกันล่ะค่ะ
ครับ ยังไม่ทอกัน อันนี้ตัวใหญ่นี่มันเป็นไก่แก่แม่ปลาช่อนไม่ใช่นะ มันตัวใหญ่มันสมบูรณ์ด้วยอาหารการกินครับพี่น้องครับ มาถึงตัวนี้ไก่สาวพี่น้องครับ มันเลยตัวน้อย เอาคุณแม่เดินมาคุณแม่มา
ยังค่ะได้
เอา FC ลูกค้า
ไม่อยากเข้ากล้อง
ไปอยู่ไปกินเนี่ยมือแรงเท่านี้แหละโอ้ยเป็นไง ง่ายมาฟังนะพี่เบิ่งไปคาอ่อนพี่น้องครับ
จ้องไหนจ้าได้ติดตาม
อย่าเฝ้าถามหลายช่องไหนก็ได้เดี๋ยวสิบอกที่หลัง เดี๋ยวมันสิบอกไปตะเบิง นี่มีคาอ่อนแท้แต่พี่น้องเนี่ยเป็นลวกกินกับปนกับเจียวด้วยพี่น้องเด้ออันนี้เป็นยังไง โอ้บัก โอ้บักทอดบักคือบ้านเฮาแล้วเป็นภาษาผู้ไทยเขาเรียกอะไรเอา
มะอู
มะอู ฟักทองภาษาภาคกลางฟักทองพี่น้องครับ แต่ว่า อันภาษาผู้ไทยเรียกมะอูพี่น้อง
ภาษาคนลาวว่ามะอือ
คนลาวบ้านเฮาบักอือพี่น้องครับ กระแทกด้วยกันนะครับ ช่องอ้ายวัช ช่องอ้ายวัช อ้ายวัชภาษาไทยนั่นแหละครับอยู่ช่องยูทูบอ้าวมามามาพี่น้องครับเดี๋ยวไปติดจำเขาได้เขาหมด สวัสดีครับคุณแม่ครับโอ้ยบักซีดาบักซีดายังน้อยสมาใส่แก
อันนี้นะแม่นะคะกิโลละ50 บาท ธรรมดา
เออ คุณแม่ปลูกเองบอกภาษาผู้ไทยเขาเลยคุณแม่ แซ่บบ่เอา
แซ่
ปา แซ่บบ่มีแนวปานได้เนาะ โอ้ยภาษา นี่คือเสน่ห์ของภาษาถิ่นพี่น้องครับเสน่ห์ของภาษาถิ่นภาษาผู้ไทยบ้านเฮานี่ก็ม่วนม่วนภาษาบ้าน Kudwá นี่ผู้สาวก็งามนี่พี่น้องครับผู้สาวงามงามผู้สาวบ้าน Kudwá นะครับ ดาวงามถึงจะแม่ฮอดลูกสาวนะครับเอาอันนี้พามาเบิ่งตลาดบ่ได้พามาเบิ่งผู้สาว อีตูผักอีตูบักที่ดามาแล้วผักอีตูนะครับผักอีตูนะครับผักอีตูนะครับ อันนี้ไม่ยังไง พี่น้อง เกลือภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าเกลือแต่ว่าภาษาผู้ไทยเขาเรียกหยังก็
เดี๋ยวเราก็มาใหม่ดอกจ้า
เกลือพี่น้องเกลือพี่น้องโอ้ ใจเอาถาม ใครมาตลาดนี้ก็ถามนะพี่น้องเด้อถามมาก็ถามเป็นว่าโอ้โหเป็นหยังเป็นหยัง นั่น
เอาอยู่บ่ค่ะปลาคอใหญ่นี่
เอาไปยังไงสวัสดีคุณเพื่อนตาคุณเพื่อนไม่ให้ยังนี่
มาหาซื้อปลาคอใหญ่
คนบันบัวขาวพี่น้องครับมาหอดบัน Kudwa เพิ่งแน่โอ้
ก็ได้เด้ต้องมาหาซื้อของใหญ่ๆเพราะชอบอาหารเยอะของป่าก็เยอะทุกอย่างเยอะแล้วก็ขายถูกด้วย
ทำไมต้องเป็นที่ตลาดบ้าน Kudwa เอา ตังค์เยอะไหม
ตังค์ไม่เยอะเท่าไหร่
วันนี้จะมาหาตลาดนะครับผมส่งคุณเพื่อนผมขอบคุณครับคุณเพื่อนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเอามาต่อครับ
จ้า น้องเก่งเนาะ
ไม่อย่างน้อฟังทั้งนี้ไม่อย่างนี้เอา ภาษาพูไทยเลยป่ะครับ
มันมือเสือจ้า
เขาเรียกว่ามันมือเสือครับพี่น้องครับ เอาเพิ่นจังเป็นยังไงเพิ่นจังเอิ้นมันมือเสือมันเป็นอย่างจัง
มันเป็นยังไง
มันคือจังมือเสือพี่น้องครับเอาง่ายๆบัดนี้ภาษาผู้ไทยเพิ่นว่ามันมือเสือพี่น้อง เอาไปจังได้กินเอาคุณแม่
มันกินแล้วก็มันเอาไปบวชใส่ของหวาน
โอ้เอาไปของหวานพี่น้องครับเอาไปของหวานกินเส้นบวช ผมเป็นบวชพระได้บวชมันมือเสือนี่แหละ เอาแซ่บคือเขาพี่น้องครับเอานั่งมาเรื่อยๆ สร้างกล้องก็จะขำหลายโอ้ยให้เห็นหน้าที่ถือกล้องไปซื้อกันหัวโล่เฮา เอาขนุนคุณแม่เพิ่นเอา10 บาทพี่น้องมา10 บาทขนุนนี่เอาเหลืออยู่4 ถุงนี่แหละแล้วก็แถมถุงน้อยๆถุงนึงนี่เอา
ตัวนั้นเอามาให้ซิมจ้า
เอาไปมาซื้อตอนนี้ฮะแถมตอนนี้ละเอา
สายน้ำผึ้งหวานๆจ้า
มาเร็วๆภาษาไทยเร็วๆว่าอย่างไรเอาคุณแม่
สายน้ำผึ้งจ้ามาเป็นสายน้ำผึ้ง
บ่แม่นภาษาไทยบอกว่ามาเร็วๆนี่ว่าอย่างไร
มาไว
มาไปไว้ <laughs> เดี๋ยวจุด3ถุง4 ถุงสุดท้ายได้พี่น้องเด้อเอาผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีมา อีหยังกับพันหยังกับเอิ้นเนี่ยสายน้ำผึ้ง
ๆสายน้ำผึ้งจ้าพันไปก่อนแซ่บหวาน
โอ้ ครับคุณแม่เพิ่นเอาสายน้ำผึ้งมาขายพี่น้องครับถุงละ10 บาทนึงขายดิบขายดีเหลืออยู่4 ถุงนึงพี่น้องเอามาเบิ่งเอาเด้อเอามาเลือกเอา ปลาคุณแม่นั่งหลับไปแล้วปลา อะไรบ้างเอาคุณแม่เอา
ปลานิ่มปลาไก่ซอยจ้า
เราภาษาไทยก็ได้ด้วยกันผมเป็นคนลาวก็ได้
บ่จ้าเป็นเหล้านี่ล่ะจ้า
โอ้เป็นลาวแท้ๆมีปลาแล้วพ่อพี่น้องครับมีบักบวบน้อยพี่น้องครับบักบวบยังก็เขาเป็นบักบวบยังก็บ้านเฮาเอ้ยน้อย
ก็ประกวด
บักบวบป้อมนี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็แถมผักอีตูมานำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยแถมผักอีตูมากำนึงพี่น้องครับเอาไปออมไปแกงใส่กันพี่น้องครับผมจะบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้องครับแซ่บบ่มีหม่องปานพี่น้องครับเอายับมากไปที่นี่เจ้า เดินมาถึงตรงนี้ก็มี ดอกกระเจียวด้วยพี่น้องนะดอกกระเจียวนี่ก็หากินยากเลยพี่น้องเป็นอาหารตามฤดูกาลปลูกก็ได้พี่น้องครับแต่ว่าซุมื้อนี่ปลูกได้แล้วพี่น้องครับผมสิบอกให้เอามาปลูกได้ ให้หาไปปลูกไว้ในหัวในสวนด้วยพี่น้องเด้อ
ปลูกได้แต่บ่แซ่บคือของปลา
แมนบอคุณแม่ป้าปลูกได้แต่บ่แซ่บคำว่าบ่แซ่บนี่ก็คือว่าไม่อร่อยครับพี่น้องครับนี่ดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเด้อดอกงามงามนี่คันบ่ไปลวกกินก็กินซื่อๆดิบๆก็ได้
ผ่านได้ค่ะ
นะครับเนี่ยดอกงามสีชมพูสีม่วงแน่นะครับผมพี่น้องครับคนที่อยู่ภาคกลางบางพื้นที่หรือบางจังหวัดจะไม่ก็รู้จักเนาะมันเกิดขึ้นมาจากดินพี่น้องครับนี่มันมุดขึ้นมานะครับอีสานบ้านเฮาเอามาลวกมากินกับคนกินกับแจ่วพี่น้องครับ เดินทางมาถึงเรื่องราวของอะไรเนี่ยเป็นเห็ดฟาง ทำไมต้องเป็นเห็ดฟางครับคุณพี่ เอาฟางดำพี่น้องครับถูกว่าตอบตรงตอบถูกเนาะ50 บาทเอาไปเลยยั่วๆ50 บาท40 บาทอัน40 บาทนี่เป็นยังไงก็ยังมาทอกันก็50 บาท โอ้มันดอกบานพี่น้องครับเนี่ยคันดอกบานๆเพิ่นสิขายอยู่40 บาทพี่น้องครับคันดอกบานเนี่ย เพิ่นบ่หลายดอกเอา40 บาทนึงเอาผู้ใดมาตอนนี้เอาแถมไป2 ดอกพี่น้องครับ เอามา กล้วยยังนอนเนี่ยนะคุณแม่นอนนี่ผมหันบ่ได้เบิ่ง อันนี้ก็คือเอิ้นกล้วยนวลบ่
เคยในเคย
กล้วยในกล้วยนวลพี่น้องครับบ้านข่อยคนบัวขาวเนาะเอิ้นกล้วยนวล กินก็ได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะครับมันสิมีเม็ดอยู่ข้างในเม็ดใหญ่ๆพี่น้องครับเนี่ยกล้วยนวล ตามสูตร25 บาท บักบวบโอ้ยนะครับมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับมาเรื่อยๆหลักๆก็จะเป็นเรื่องราวของอาหารตามฤดูกาลเนาะบักพริกบักเกลือ ผักยางอ่างใบนะครับผมบางคนก็ปลูกอีดีปลูกจริงๆลงมือปลูกเลยเนาะ เอาคุณแม่สิขายยังอยู่ในร้านเฮาเนี่ยเอา ขายไก่ผู้ไทยบ่ล่ะ
ขายไก่
เออผู้ไทยเลย
ผู้ไทยนี่นะ
เอาขายผู้ไทยเฮา
ผู้ไทยกุดว่า
ครับเอาไก่ขายตัวเท่าไหร่คุณแม่
120ก็มี
120 150เนาะไก่จากที่ไร่ที่นาเรานี่แหละเนาะ เอาเลยอยากหนึ่งอยากแกงอยาก เอาไปปิ้งเอาไปยังกระซังนะครับผมมาเลือกเอาไก่กับมี่ ย้ายฝั่งมาทางนี้ก็เป็นเรื่องราวของผักบักนาว4 หน่วยจักบาทนี่คุณแม่10 บาทเท่านั้นละโอ้10 บาทพี่น้องครับ4 หน่วย เอายางรถก็ไม่ยังดอก
ผ่านได้ค่ะผ่านได้จ้ะ
ช่องไฟมันบ่ดังช่องน้อยๆนึง
บางงาม
บักนาว4 หน่วยครับพี่น้องครับเอาไปเลย20 บาท10 บาทอันนี้ผักใส่ พี่น้องครับ5 บาทหนึ่งเนี่ยป้าดมาขายถือแค่5 บาทนี่แม่ ผักใส่อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อผักใส่อยู่ตรงนี้เนี่ยกำใหญ่ใหญ่พี่น้องครับเพิ่นขาย5 บาทนึง
นี่บ่
เอาอันนี้มีอันนี้เป็นยอดมันบัดที่นี่มาเมืองหมากมันบัดนี้คุณแม่เอาขึ้นมาขายจานเท่าไหร่คุณแม่เอา10 บาทต้นละแถมจักหน่อย
แถมก็ได้แถมสองก็ได้
ผู้หน้าเพิ่งได้มาซื้อหนึ่งแถมสองพี่น้องครับ น่ารักที่สุดเลยตลาดแม่ค้าบ้าน Kudwa นี่น่ารักที่สุดเลยนะครับ ทั้งน่ารักทั้งสวย นะครับ วันพระวันโกนก็อย่าลืมเรื่องราวของดอกไม้ไหว้พระไหว้เจ้าได้อพี่น้องเด้อพวงมาลัยเพื่อสิมอบพวงมาลัยให้ดาบวัดกันเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่มามอบพวงมาลัยให้ดาบวัดจังซี่ก็ได้ เป็นนักร้องไปเอาว่ากันไปพวงละ5 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ดอกไม้ด้วยกันครับกำละ5 บาทไก่นี่หลายครับพี่น้องครับไก่
พื้นบ้าน
ครับไก่พื้นบ้านอันนี้เขาเอิ้นไก่หยังนอนเนี่ยเป็นไก่พื้นบ้าน
ไก่บ้าน
ไก่บ้านเลยเนาะ
ไก่บ้านไก่ป่ายาง
โอ้ไก่ปลายางเลี้ยงปล่อยหรือว่าขังคอกไว้
เลี้ยงปล่อยป่ายาง
ปล่อยปลายางเลยโอ
ป่ายางปล่อยตามทุ่งไร่ทุ่งนา
้ เราก็กรีดยางไป
จ้ะ
เลี้ยงไก่ไปด้วย มันโมโหมันก็ยิงหนังสติ๊กยิงเลย
ไม่ยิง
พอไม่ยิง
เรียกเขาก็เอาแบบน่ารัก
โอ้เอาข้าวโปรยไปเอาเขาว่านไปมันดอก
จ้ะที่ค่ะ
ป้าตัวเอา
ว่า
ไก่นะครับ
ไม่ไก่นะ ไก่นะพอถึงเวลามันก็เลี้ยงเข้า
โอ้แมนเอาดูแลมันไปเนาะนี่มีข้างในก็แยกตั้งหากได้พี่น้องได้เป็นแยกข้างในใหม่แล้วมีหัวจอกหัวใจมีใส่อ่อนใส่แก่พี่น้องครับที่เหี้ยมันก็ใส่เข้าไปนั่นล่ะ
ผู้ใดบ่มีใจมาเอา
ใครไม่มีใจมาเอา
แม่นผู้ใดบ่มีใจมาเอา
น่ารักที่สุดเลยคุณแม่โอ้โหตั้งแต่เดินมานี่มีน่ารักคนเนี้ย นะครับบักเขือที่เขาพี่น้องครับบักเขือ
คือผักชีลาว
เขือกับซีเหล้านะครับผมซีเหล้าเข้าเนี่ยหอมๆนะครับมันก็กำลังมาก เดินมาเรื่อยๆมาเจอไข่เป็ดไข่ไก่นะครับไข่เป็ดไข่เป็ดนะครับเพิ่นบอกว่าจะได้จักฟอง12ฟองจักบาทเนาะคุณแม่12ฟอง50 บาท แล้ว11ฟองนะคุณแม่50 บาทเหมือนกันแล้ว10ฟองนะคุณแม่ ห้วยจังไดคือหลายฟองก็จะถือราคาซ้ำกันมันเป็นยังไงคุณแม่ อ๋อมันเป็นหลายเบอร์พี่น้องครับอย่าสงสัยนะครับไข่เป็ดบ้านเฮาพี่น้องครับเอามา เลี้ยงเองซ้ำพี่น้องครับให้ไปเลี้ยงให้ผู้อื่นเลี้ยงเขาก็บ่เบิ่งคือเฮา ต้องเลี้ยงเองพี่น้องครับการให้อาหารการดูแลเอาใจใส่สุดยอดนะครับผมจึงเป็นที่มาของการออกไข่มาเนื้อดีๆสีแดงๆมันเนี่ยเป้งเลยพี่น้องเป็นแดงเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อนี่ไข่สมบูรณ์
หายเบื่อ
เขาเรียกว่าไม่ใช่นะเขาเรียกว่าเป็ดสมบูรณ์นะครับเลี้ยงดีให้อาหารดีครับพี่น้องครับเอามายับเข้ามาผิด พักท่านไหนกับพักคือกันเอาคุณแม่มายืนเฮ็ดหยังนี่มาให้ยืนเฮ็ดหยังกับเขาเนี่ยเอา หูจักกันก็ล้านนี่บอก
อันรู้จักกันค่ะ
โอ้เลยมาเลย
จ้านี่ล่ะมาขายของกันทุกมื้อ
โอ้มายืนเมากันอยู่นี่
เอาดอกบัวมาส่ง
โอ้ดอกบัวมาส่งเอาดอกบัวเขาเป็นจังไดเขาปลูกไปหลายอยู่บอก
หลายอยู่สองแปลงจ้ะ
โอ้ปลูกดอกบัวสองแปลงเอาการเก็บเกี่ยวให้จังไดดอกบัวเขานี่
ดอกบัวกะ เฮาส่วนมากเฮา
เอาถือมาให้เบิ่งให้เขาเจ้าเบิ่งว่าดอกบัวมัน เอามีสาเขาก็จะบอกยังไงเอายกมากำนึงนั่นคุณแม่ ยกมานี่ดอกบัวนี่พี่น้องนี่ดอกบัวนี่พอเฮ็ดเป็นสาแล้วก็ปลูกบัวเองเลย
จ้าเอง
ขายดอกจักบาทคุณแม่เอา
เอามาส่งคนกำละ10 บาท
กำละ10 บาทมันมีจักดอกเอาเรื่องเขาเฮ็ดมันกบเป็นสิเลย
เอาเฮ็ดมา
โอ้
ส่งมาเอามาแปลงเอาเอง
ก็คือทำเป็นกำแบบนี้พี่น้องครับกำละ10 บาทพี่น้องครับ นะครับนี่กำละ10 บาทมีดอกบัวอยู่3 ดอกด้วยพี่น้องครับแล้วมีดอกขาวๆดอกเหลืองๆแล้วก็ใบเตยพี่น้องครับนี่แหละตามนั้น ขอบคุณแม่นะครับขอบคุณแม่มากๆเลยที่ให้ความรู้นะครับ ปลูกเอง
ทำไม
จ้าจ้าดอกไม้พวงมาลัยคือกันพี่น้องครับเหลืองเฮ้อเฮ้ออยู่ตรงนี้พี่น้องครับผม คุณนะเหลืองเฮ้อเลย นะครับ ในว่างๆเป็นอยู่เงื่อนอยู่ซ่านมันก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันนั่งร้อยมาลัยพี่น้องครับเป็นที่มาของการร้อยมาลัย ลูกหลานก็บ่ให้ไปไสมาไสแล้วพี่น้องนั่งร้อยมาลัยอยู่นี่ล่ะนะครับอยู่เงื่อนเด้อแม่บ่ว่าลูกหลานบ่ไปเที่ยวกรุงเทพพุ่นบ่มาจักเทื่อสงกรานต์สิมาผมเอาลูกหลานมาบ่สงกรานต์เนี่ยเอา
มาอยู่ค่ะ
มาอยู่กล้องมาพี่กล้องอย่ามาเห็นตาคุณแม่เพิ่นเนี่ยโอ้ยอย่ามาเห็นตาหน้าผู้นี่หลาย โอ้ลูกหลานสิกลับมาที่สงกรานต์นี่
มาอยู่ค่ะมา
หยุดยาวเนาะช่วงสงกรานต์หยุดยาว
แล้ว
มีลูกจักคนเนาะ
มีลูกชายสองคนหนึ่ง
ลูกชายสองคนเฮ็ดหยัง
หลานสาว ชายคนหนึ่งเลี้ยงงัวอยู่บ้านเฮ็ดนา
อยู่บ้านนี่ละ
ชายคนหนึ่งทำงานข้าราชการอยู่ ตำรวจ
อยู่ไหนครับ โอ้อยู่พะวงรับราชการเป็นตำรวจเนาะอยู่พะวงอยู่ตัวนึงป้ามาเยี่ยมยามหาแม่ดูบ่ล่ะ
เป็นเฮ็ดโคกหนองนาอยู่ที่
โอ้ให้โคกหนองนาสนใจนะเนี่ยช่องผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกษตรอยู่แล้วเดี๋ยวโอกาสดีๆเดี๋ยวคุณแม่ทักมาหาผมได้เลยนะช่องอ้ายวัช นะครับผมหรือติดต่อมาเรื่องราวของเบอร์โทรศัพท์ 061-195-3955 คุณแม่จำได้ไหม
95 3955
061-195-3955 ทักทายมาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ โคกหนองนานะครับผมช่องผมทำเกี่ยวกับเกษตรอยู่แล้วแต่ว่ามือนี่มือดีขึ้นดีแวะมาเยี่ยมตลาดซื่อๆอยู่หม่องใดอยู่บ้านใดอำเภอใด
มากับมาลูกลงทุกของ เลย Kudwa ไปถึงมันดอน
อ๋ออยู่บ้านดอนโคกหนองนานะครับผมเอาไปติดตามด้วยพี่น้องเด้อนี่คุณแม่ประเทศโคกหนองนาไปลูกไส้เป็นเหตุ ทำตามศาสตร์พระราชาโคกหนองนาเป็นทางรอดจริงหรือไม่จริงพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟัง ที่พาไปอัปเดตให้เบิ่งเรื่องราวโคกหนองนาตอนนี้กำลังเป็นกระแสพี่น้องครับว่าทำแล้วรอดจริงไหมอะไรยังไงนะครับผม เอาสมพัก
พักเรียนจ้า
เสียนสมพักเสีย นคุณแม่ถุงเท่าไหร่คุณแม่
ถุงละ10 บาทจ้า
ป้า10 บาทกับ10 บาทกับแซ่บได้เนี่ยสมพักเสียนพี่น้องเนี่ย
จ้า
มันเคยเป็นหนังนะส้มผักเสี้ยนเนี่ยเป็นหนังของหม่ำจกมกเนี่ยเอ้ยซื้อเพื่อนแน่เป็นหนังพี่น้องครับนี่ส้มผักเสี้ยน
จ้า แซ่บจ้าปลูกเองกั้นเอง
น่ะเห็นไหมคุณแม่เขาขยันนะปลูกเองแล้วก็คั้นเองเลย นะครับนี่ส้มผักเสี้ยนพี่น้องครับนี่
นี่ก็ต้มถั่วนี่จ้า
ส้มตัวนี่แม่ซิมมันก็วันนี่ซิมก็ได้
จิ้มแม่จ้ะจิ้มแม่
คนเนี่ยซิม
ถุงละ10 บาทต้มมาทั่วก็ได้ปลอดสารค่ะบ่ต้องย่าน
น้อยน้อยนวลน้อยอยู่แต่ว่า มันมีความมั่นอยู่ในตัวของมันพี่น้องครับตัวปลูกเอง อะไรก็แล้วแต่เนาะเรื่องราวของผักพืชผักผลไม้ของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องครับ ในเมื่อการปลูกเองเนี่ยมันจะใส่ใจเข้าไปเนาะ
อ่า
เนี่ยไล่ไปตั้งพริกขิงข่าตะไคร้ไปจนถึงผลไม้ อายุสูงๆขึ้นมา ยกตัวอย่างมะม่วงมะขามอะไรพวกนี้พี่น้องครับ
จ้า
ไปจนถึงทุเรียน การใส่ใจเข้าไปรสชาติมันจะออกมาอร่อยเนาะเอาไปมองอื่นแน่
จ้า อันนี้
เอาเข้ามา
สมัครสมุนไพรจ้า
สมุนไพรเอามันสมุนไพรอย่างไรคุณแม่
เอาสมุนไพรคือเอาสมุนไพรมา ผสมแป้งจ้า
ครับ เช่นมันอันมีอะไรบ้างเอา
มีหนึ่งก็ชะเอมก็บำรุงร่างกายชะเอมสอง
ครับ
ขิง
ครับ
สามข่าบำรุงลำไส้
โอ้โหคุณแม่
แล้วก็พริกไทย
ครับ
บำรุงเลือดดีปลีบำรุงเลือดจ้า
ครับ บ่แม่นหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่
จ้าอันนี้กล่องละ20 บาท
อยู่ ในกล่องน้ำหมากนี่มีผลสมุนไพรจากมันชนิดนี่เพิ่นเบ้าท่านเคยจบเด้อพี่น้องเด้อบอกให้มันเศร้าซะก่อนมันมีหลายอย่างหลายแนวอยู่บำรุงร่างกายทั้งนั้นเลย
จ้า
ครับอ้าวขายดีคุณแม่นะครับ บักน้ำเต้าเด้อพี่น้องเด้อเบิดกับบ่กลับบ้านเนาะร้านนี่เขามาร้านผู้ใดนี่
เออ
เหลืออยู่พ่วงเดียวนี่เอาครับ
เพิ่นไปเอาหมูจ้า
อันนี้ บ้านข่อยเอิ้นบักเขือเครือพี่น้องครับหน่วยน้อยนี่ บักเขือเครือ
10 บาทจ้า
10 บาทเพิ่นขายสองอันสองแนวพวกนี้นี่โอ้ยเสียเงินไปใส่นี่ขายดิบขายดีอยู่สองฝั่งพุ่นตรงนี้ เอาคุณพี่เพิ่นขายดีขายดี มีสองร้านเลยฝั่งนี้มีปลาแห้งด้วยแล้วก็ปลาส้มเนาะของฝั่งนี้เอาแม่ค้าไม่อยู่เอาหยิบไปเลยครับ นะครับแล้วก็มีหมกหน่อไม้ด้วยพี่น้องเด้อนี่ว่ามันขนมด้วยนี่เป็นหมกหน่อไม้โหละ10 บาทนะคุณแม่เนาะแซ่บบ่ล่ะ เนาะขายมาจากปีแล้วคุณแม่
5 ปีแล้ว
5 ปีนี่พี่น้องครับขายมา5 ปีแล้วบ่ต้องได้เศร้าเลยแล้วเอาเงินไปใส่แน่ขายมา5 ปีแล้วคุณแม่ แล้วสิขายต่อไปวะเนี่ย ขายต่อไปลูกหลานมาห่อเลยสงสาร ลูกหลานกลับมาหาบ่มาเยี่ยมยาม ขอสิมาบุญบังไฟเท่เดียว เอาเข้ามาบุญบังไฟบังกุดบานนี่คักบอกเขาเดียวว่า มันเป็นอีหยังก็เป็นบ่องบังไฟหรือเป็นหยังเอาบอกพี่บอกน้องเขาแนว
ไฟจ้ะกระบวนแห่แห่ลงมาจากที่บ้าน
โอ้เป็นกระบวนเฮแล้วก็มี โอ้เป็นบังไฟตะไล ตาตัวเอาติดตามได้พี่น้องครับ
อะไร 20 ล้าน10 ล้าน20 ล้าน
ครับเป็น10 ล้าน20 ล้านเพิ่นว่าบังไฟตะไลเพิ่นมันเป็นวงกลมพี่น้องครับโอ
เข่งปลาทูนี่จ้ะ
้ นไปจูดอยู่บุญพี่น้องครับไปจูดอยู่ปูน10 กิโลพี่น้องครับ บ่เป็นไปจูดไก่บ่ได้เด้พี่น้องครับมันสิระเบิดเสียหัวต้องไปจูดเป็น10 กิโลครับพี่น้องครับบังไฟตะไล ติดตามในเพจและเรื่องราวของฤดูกาลของบังไฟนะครับผมงานบุญงานกุศลบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อบ้าน Kudwa บ้านเฮาเอาสุดเราว่าทั้งนี้ เอามาเรื่อยๆว่าที่นี่ปุ่นมีไอ้นี่อันนี้ไม่ยังไง ปลาส้มเขื่อนลำปาวเหมือนเขื่อนลำปาวมันอยู่นี่คือมาจังไหนคุณแม่ คนขาย <laughs> บ่อยู่ครับพี่น้องครับเพราะเป็นอย่างเด้อผมชงเองกินเองเลยนะครับแม่ค้าเขาอาจจะไม่อยากจะ เข้ากล้อง <laughs> ด้วยเรื่องราวอาจจะกลัวพูดไม่ถูกเนาะเอาเดินมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เครื่องเคียงเครื่องรางเครื่องเคียงนี่แหละพริกขิงข่าตะไคร้แตงเนาะกับเรื่องราวของมะนาว10 บาทพี่น้องครับ4หน่วยเลยนะครับน้ำดีบ่ดีกับเบิ้งเอาพี่น้องครับนี่4หน่วย โอ้น้ำสีดีดอกเบิ้งส้ม นะครับ บักเขือกับไฟพลอยพี่น้องครับอันนี้บักพริกเขียว เอา10 บาท พริกขอบพริกเขียวได้พี่น้องเด้อ นะ โอ้บักแตงพี่น้องครับเป็นประจำ นะ20 30นะพี่น้องครับอันนี้หน่อไม้ยังนอนี่นะหน่อไม้ยัง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง โอ้ไม้สาม เนี่ยหน่อไผ่เลี้ยงนอกนะครับเป็นไผ่สามฤดูเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ปลูกเองเล่นมาครับเนี่ยปลาตัวเนี่ยเอาไปยังกินได้เนี่ย หมกก็ได้ซุปก็ได้แกงก็ได้หลักๆที่แกงเด้อพี่น้องเด้อแกง signature ของการแกงหน่อไม้นี่พี่น้องครับลืมบ่ได้ขาดบ่ได้คือยานางพี่น้องครับแกงหน่อไม้นี่คันบ่ได้ใส่ยานางบ่เป็นแกงหน่อไม้ครับพี่น้องครับเป็นต้มหน่อไม้ บักทั่วก็งามงามนะบักทั่วก็ได้ บักทั่วบ้านนี่สวนนี่ของไผนอนี่นอแต่มันหน่วยใหญ่เดี๋ยวบางเนี่ยนี่โคตรโค้งโคตรแข็งอวบอันหน้าตำหน้าอร่อยหน้าผัดด้วยนี่บางเนี่ยพี่น้องเนี่ย เอา คนขายมันโมอยู่เดี๋ยวมันกลับบ้านไปแล้วพี่น้องครับมาจิบเอาโลด ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ครับตลาดบ้านกุดหว้าได้พี่น้องเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาผ่านบ้านกุดหว้าไปมุกดาหารไปนครพนมไปนาคงนาแกเลยไปฟังเล่าพี่น้องครับแวะสักวันบ้านกุดหว้าพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้กับฝากพี่ต้นน้องครับเนี่ยนะครับขอจงมีความสุขและสวัสดีครับพี่น้องครับ
ฉันยังอยู่ตรงนี้ณที่เดิมเดิมเดินย้อนรอยทางเกวียนสายเก่าๆอยู่กับดินกับลมสายน้ำลำธารอยู่กับความมักน้อยสันโดษ พอใจ เรียนรู้สัจจะชีวิต ในหัวใจ ศึกษาสุขทุกข์เวียนว่ายอนิจจา ดวงแดเท่านั้น ฉันเสาะหา ไม่มองดารานับร้อยพัน หากคนจนสุดแผ่นดิน ไม่สิ้นทาง หากคนจนสุดฟ้ากว้างช่างแสนไกล ชีวิตหนึ่งหยดน้ำค้างคงละลาย แหลกสลายภาพความฝัน นั้นลวงตา หากคนจนสุดแผ่นดิน ไม่สิ้นทาง หากคนจนสุดฟ้ากว้างช่างแสนไกล ชีวิตหนึ่งหยดน้ำค้างคงละลาย แหลกสลายภาพความฝัน